สวัสดีค่ะนะหายเหนื่อยสักแป๊บก็จะพามาชมบ้านต่อเลยนะคะบ้านสี่ห้องนอนแต่สระมันก็จะต่างจากหลังที่ผ่านมาเนาะสี่ห้องนอนเหมือนกันนะคะแต่ว่าสระจะเป็นนะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ มีจากุชี่ด้วยมีตรงขั้นบันไดเด็กๆก็จะเล่นตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าใส่ชูชีพเล่นนะคะตรงนี้ก็จะตื้นลึกสุดก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ จอดรถหน้าบ้านได้มีลานจอดรถใกล้บ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เสียงจะอ่อยหน่อยนะเพราะว่าพิงกี้หมดแรงนะคะ โอเคแล้วก็มาดูข้างในบ้านกันนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะแล้วก็ อาจะเป็นส่วนของ อา ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องนอนข้างบนนะคะ บ้านเขาสวยมากๆแล้วห้องโถงเขา สูงโปร่งนะคะแอร์ทั้งหลังนะคะ นี่มาดูห้องนอนนะคะเตียงห้าฟุตมีทีวีนะคะแล้วก็ห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ห้องน้ำในตัว ดูแบบผ่านๆนะคะ เตียงใหญ่นะคะ อันนี้เตียงหกฟุตนะคะทีวีห้องแอร์นะคะแล้วก็ห้องน้ำ ในตัวเช่นเดียวกันนะคะและเช่นเคย มีจุดนั่งเล่นเนาะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนข้างบนนะบ้านมีทั้งหมดสามชั้นนะคะ ข้างบนก็จะมีอีก สามห้องนะคะ นี่จะเป็นห้องน้ำ นะคะ ห้องน้ำเขาใหญ่มากนะคะ แล้วก็ ห้องนอนนะคะ ห้องนอน แล้วก็ห้องนอนอีกห้องนึงนะคะ นี่ ข้างบนจะมีหนึ่งห้องน้ำนะคะ ก็จะเห็นสระว่ายน้ำ จากชั้นสองมีระเบียงให้นะคะ แอร์ทั้งหลัง นะคะแอร์ทั้งหลัง โอเค โอเคนะคะ ก็มีทั้งหมดสี่ห้องนะ ครบ ข้างบนสอง ข้างห้องชั้นสองก็สองนะคะ แล้วก็ห้องนั่งเล่นก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ ห้องนั่งเล่นกับครัวจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ โอเค พิงกี้ขอจบไลฟ์ก่อนนะคะ พอจะนึกภาพออกเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ